รายงานผลการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ห้องสมุดประชาชนอำเภอตระการพืชผล ห้องสมุดประชาชนอำเภอตระการพืชผล เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2527 ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอตระการพืชผล ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอตระการพืชผล มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 35 คน โดยมีนางสุขุมาล พาสว่าง ผู้อำนวยการ และมีนางสาวสลินทิพย์ ชีพสัตยากร บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอตระการพืชผล ห้องสมุดประชาชนอำเภอตระการพืชผล จัดการศึกษาตามอัธยาศัยร่วมกับคณะครู กศน.อำเภอตระการพืชผล ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่อำเภอตระการพืชผล โดยมีทั้งหมด 23 ตำบล 234 หมู่บ้าน สรุปผลการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 มีดังนี้ โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ดำเนินการในช่วงไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ จัดร่วมกับภาคีเครือข่ายในโครงการอบรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านพื้นที่อำเภอตระการพืชผล ประกอบด้วย 23 ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับ กศน.ตำบล ออกให้บริการทั้งหมดจำนวน 1 ครั้ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ออกให้บริการทั้งหมดจำนวน 1 ครั้ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ปันรัก ปันสุข ตะกร้าความรู้ เป็นการมอบตะกร้าหนังสือให้กับชุมชน เพื่อนำไปขยายผล แลกเปลี่ยน ให้บริการหนังสือในพื้นที่ชุมชน กิจกรรมปลูกฝังลูกรักเป็นนักอ่าน โดยการอ่านนิทาน อ่านการ์ตูน เพื่อให้เด็กๆมีพัฒนาการที่ดี และเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆมีนิสัยรักการอ่าน โครงการห้องสมุดมีชีวิต ส่งเสริมการอ่าน สร้างเมืองแห่งการเรียนรู้ เป็นการจัดเตรียมสถานที่เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน เพื่อให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย เหมือนอ่านหนังสือที่บ้าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้ระบาดอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ห้องสมุดประชาชนอำเภอตระการพืชผล จึงได้ปรับการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ในรูปแบบส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อให้ผู้รับบริการได้อ่านสื่อที่บ้าน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงตามมาตรการการป้องกันโรคระบาด นอกจากนี้บรรณารักษ์ยังได้จัดทำสื่อส่งเสริมการอ่านในรูปแบบของอินโฟกราฟิก ให้บริการในเพจเฟซบุ๊กห้องสมุดประชาชนอำเภอตระการพืชผล ห้องสมุดประชาชนอำเภอตระการพืชผล ได้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจส่งเสริมการอ่านอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอตระการพืชผล ได้รับความรู้ ความเข้าใจ และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้มากขึ้น และยังเป็นการสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่เกิดนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอตระการพืชผล ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่งบประมาณหน้า สวัสดีค่ะ